อันนี้เราขึ้นมาจากนู่นเนาะ อันนี้บ้านนาตาย ขึ้นมาจากนู่น แล้วยายก็จะเลาะอะไร ยายไป นี่สวนสวนยาย สวนยายค่ะเขาถอนละมัน ถอนไปแล้วนะ สวนยางต้นใหญ่ มันบ่มากรีด นี่แหละ เขาถอนไปแล้ว ฮะ ถ่ายคลิป มาแต่ไหนยอดน้ำกรด ยอดน้ำกรดบ่ หยุดเลยอย่ามาเห่า หยุดเลยอย่ามาเห่าเด้อ มา เห่าไม่ได้ หยุดเลยอย่ามาเห่า เสียให้ยาก โอ้ ไปไหม โอ้มาเจ้าบ่ มาเจ้า เอ๊ะ มันคือบ้านน้ำเจ้าฉัน บ่ ทางขึ้น ทางนี้ก็ไปตรงนู้น โอ้ ไปฮอดนู่นไปถึงนู่น แต่ว่ามันค่ำแล้ว จะไปค่ะ ลงไปในซอยยาย นั่นภูกระโลนค่ะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เห็นมักซิดา ให้เด มันแก่หรือเปล่า ยังไม่แก่นะ มันแข็งเนาะ ให้มันสุกก่อน มันยังไม่สุก ถ้ามันสุกเดี๋ยวค่อยมาเอา แต่ก็คงไม่ทันเขาดอก ก็ตามลงมา ตามมาซอยนี้ ซอยบ้านยาย โอ้มักบวบหอยตัวเล่นอยู่ แต่มันก็แก่แล้ว ดูไก่ขึ้นพาลูกขึ้นไปนอนดูข้างบนพุ่นนะเคยเห็นไหมคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะให้ดู อุ้ยนอนสูง โห โห นอนสูงขนาด โห นะแม่ไก่ อุ๊ย โห แม่ไก่ นอนสูงแค่คุณ ลงแล้วคุณ หืม โอ้ ว่าสิไปเอาอยู่ หืมบินลงแล้ว เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันห่วงลูกมันเด้ เจี๊ยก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  นะหมากอันนี้ต่อยเอาไปนะ มีอะไรต่อยนะ ไม้ต่อยอยู่ไหนวะ โอ้ ไม้ต่อยตาช่วงนี่ก็ยาวแท้วะ โอ้ เดี๋ยวต่อย ลืมแล้ว โอ้ย เออ อ่าน หล่นสองลูกเลย เป็นไงวะ มันสุกแล้วบ่ สุกไม่สุกไม่รู้ต่อยแล้ว อืม ต่อยละ วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลัง เห่าหยัง อืม อืมผักเน่านี่ค่ะไปกินแล้วเนาะ ก็จบคลิปแค่นี้นะ โอ้ยมา